คุยแป๊ปเรื่องบอล อี พี นี้นะครับจะไปพูดถึงข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลไทยเป็นข่าวสบายๆครับวันนี้เป็นเรื่องราวควันหลงนะครับจากการคุมทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดของโค้ชธง ธงชัย สุขโกกีนะครับล่าสุดโค้ชธงนะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็มีการระบุไว้ชัดเจนหลังจากที่เข้ามาคุมทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดนั่นก็คือยุติการไลฟ์โค้ชหรือว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลทางช่อง YouTube นะครับวิเคราะห์บอลไทยสไตล์โค้ชธงสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะว่าเจ้าตัวก็เข้ามาคุมทีมในระดับลีกสูงสุดแล้วนะครับฉะนั้นเพื่อความเหมาะสมจึงไม่สามารถวิเคราะห์ตามสไตล์ของตัวเองได้นะครับโดยวิเคราะห์บอลสไตล์โค้ชธงจะเป็นรายการนะครับวิเคราะห์วิธีการเล่นของสโมสรในระดับไทยลีกซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวสามารถทำได้เพราะคุมทีมนครปฐมยูไนเต็ดในไทยลีกสองนะครับทางแฟนบอลแล้วก็แฟนคลับของโค้ชธงก็คงจะไม่ได้ติดตามรายการนี้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงสามารถติดตามโค้ชธงได้นะครับนั่นก็คือการดูผลงานการคุมทีมจริงๆนะครับของโค้ชธงในการพา บีจีปทุมยูไนเต็ดไล่ล่าความสำเร็จในศึกฟุตบอลลีกอาชีพลีกสูงสุดทั้งลีโวไทยลีกรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆโดยเฉพาะสองเกมนัดสำคัญนะครับชิมลางก่อนเลยวันศุกร์นี้ครับสิบสองพฤษภาคมในเกมนัดสุดท้ายของศึกบอลลีโวไทยลีกครับนั่นก็คือการลงสนามเจอกับชลบุรีครับส่วนเกมนัดสำคัญอีกหนึ่งเกมนะครับนั่นก็คือลีโวลีกครับฟุตบอลถ้วยนะครับรอบชิงชนะเลิศที่จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับซึ่งทางโค้ชธงเองก็จะได้วัดกึ๋นกับมาซาดะอิชิอินะครับซึ่งเป็นกุนซือที่โค้ชธงเคยเอาชนะมาแล้วนะครับในฟุตบอลนั้นอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นเดี๋ยวมาเจอของจริงกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคราวนี้โค้ชธงมีอาวุธครบมือมาดูว่าเกมนี้ครับมาดูว่าเกมนี้นะครับว่าเกมจะสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับกับการที่โค้ชธงมีนักเตะฝีเท้าดีหลายคนแล้วก็สู้กับบุรีรัมย์ชุดที่ว่าแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับนอกจากนี้นะครับโค้ชธงก็ได้มีการแต่งตั้งนะครับลูกชายจริงๆแล้วก็ไม่เรียกว่าแต่งตั้งนะครับเรียกว่าเป็นการมาร่วมงานกันมากกว่านะครับนั่นก็คือการใช้แอนฟิลด์ครับหัสดินสุโกกีซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆเข้ามาช่วยงานในด้านการวิเคราะห์วิจารณ์รวมไปถึงการ coaching ต่างๆด้วยนะครับซึ่งทางแอนฟิลด์ลูกชายวัยยี่สิบสองปีของโค้ชธงเนี่ยก็เรียนจบระดับ B License แล้วนะครับเรียกได้ว่าฝีมือไม่ธรรมดาแล้วก็ความรู้น่าจะแน่นแล้วก็การที่ได้ทำงานกับคุณพ่อน่าจะช่วยงานได้ไม่มากก็น้อยครับเรียกได้ว่าโค้ชธงเป็นโค้ชที่เนื้อหอมแล้วก็แฟนคลับเยอะเลยนะครับก็ต้องมารอดูผลงานว่าจะพา บีจี ประสบความสำเร็จในก้าวแรกได้หรือเปล่านะครับซึ่งนั่นก็คือฟุตบอลถ้วยรีโวลีกครับนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าโค้ชธงก็เพิ่งเข้ามาคุมทีมนะครับฤดูกาลหน้าคือของจริงนะครับไลฟ์โค้ชไม่ดูก็สามารถไปดูที่สนามแล้วก็เชียร์โค้ชธงกันได้เหมือนเดิมนะครับสาวกโค้ชธงธงชัยสุขโกกีนี่ก็เป็นคลิปเบาๆที่เรานำมาฝากกันใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับ